มีโอกาสได้รักเธอมา เฮ้ย กระสุนเอาไปพอป่ะเอาไปหกสิบลูกเอง หกสิบลูกไม่แสนหกอ่ะไม่โคตรแพงเลยอ่ะ
ยิงตายอ่ะ ยิงไม่กี่นัดก็ตายละ
อืม
เชี่ยไปจุกๆอยู่ สวัสดีครับพี่เป้สวัสดีครับพี่เป้เข้ามาดูนะพี่เป้ออกมาแล้ว
พี่เข้ามาดู
โอเค ประคองสิบแปด คืออัตโนมัติอัตโนมัติ
ไป let's go ไม่ตายอ่ะเราเกิดที่นี่อยู่แล้วอย่างนั้นแหละเราเข้าโมเต็มก่อนเลยพี่เดี๋ยวแม่งก็บู๊เข้าโมเต็มเวลเราเริ่มเยอะอะไรเงี้ยน่าจะมีคน
จัดมา เฮ้ย
ระวังเฮ้ย ตู้อะไรวะ
เฮ้ยตู้นี้ไม่เคยเห็น เอ้ามันดูเหมือนจะใช้งานอะ
ต้องใช้อะไรเนี่ย Ticket e card
อีการ์ด
ต้องใช้การ์ดหรือเปล่าเราต้องเอามาจากบ้านหรือเปล่าพี่เออเอามาจากคลัง
อ๋อใช่ไอ้การ์ดสีการ์ดการ์ดอีเวนต์ไงสีทองอ่ะที่มันให้มา
อ๋อ อ๋อ
มันน่าจะเอาไว้แบบรูดของนี่ปะใช่ปะมันเอามามากดของปะ
แบบ สุ่มใช่ใช่สุ่มของอะ
เออว่ะ
เครื่องอย่างร้อนนะ
สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบเอ็ดบาท ลงจากล่างก่อนเปล่าลงจากล่างก่อนเปล่า
ลากขึ้นบนเหรอ เฮ้ย
พี่โกนหนวด
ขอขอขอกระสุนไอ้นี่แหละ เอฟ สิบห้าเนี่ย เอฟ ห้าสิบสี่ เนี่ย มีไหม
โอ้มันแบบ
ไม่มี
<laughs> ดู texture ดิของเขิมแม่งล้มเลยนะหน้าเลยอะ แบบไม่เคยเห็นอยู่ใน mobile เลยอะ
อุ้ย
เฮ้ย
นี่กูตกใจกูนึกว่าคน
เฮ้ย
ตาย
What the fuck
กูกระสุน กระสุนโคตรแพงต้องมายิงมึงเนี่ยนะ
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ไอ้เชี่ยไม่ใช่แล้ว ไอ้สัตว์เฮ้ยทำไมมันยิงรัวยังอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนปั๊มยาก่อน
รวม รวม รวมเหมือนกันเฮ้ย ผมอะ
หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย
เฮ้ย เฮ้ยมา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 แล้ว ได้ยินเสียงปะ
ได้ยินได้ยิน
มาแล้วมาแล้ว
ข้างหลังก็มานะ
ปั๊มอะ ปั๊มมันไม่รอเลย
น่าจะบอท
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน มาเลยพี่วิ่งมาเลย ขึ้นข้างบนเลย
ไอ้เหี้ยยิงไม่ตายเลยสัตว์
พี่หนึ่งมันมาแล้วมันมาแล้ว
ถามจริงอยู่ไหนอะ
วิ่งวิ่งชั้นสองชั้นสอง ชั้นสองไอ้
ขึ้นเลยเหรอขึ้นข้างหน้าใช่ไหมขึ้นข้างหน้าใช่ไหม
ใช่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 ขั้นขั้นชั้นสองอะ มาตรงหน้าต่าง ซุ่มยิงแม่งได้
มีแค่ปืนพกอย่างเดียวนะ ไอ้น้อง ไอ้น้องสาย
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง ข้อม้ามีตัวพี่ พี่ cover ตรงบนหน้าต่างไว้มีปืนปืนกลไหมน่ะ
มีแค่ปืนพก
เอาปืนกลนี้ไปก็ได้ อันนี้ก็แรงอยู่
อ๋อเอามา
เนี่ยทิ้งอยู่เนี่ย ทีแปดสิบ
สวยสวย
cover ไว้ผมจะลงไปเก็บเกาะผมไม่มีเกาะ โดนบอทยิงตาย
ครึ่งเดียว เสียง
อุ้ย
ข้างหลังกู
อุ้ยพี่ พี่ยิงเหรอเมื่อกี้
<laughs> ใช่
โอเค
โอ้โหพกมันไม่ได้เรื่องเลยวะ <laughs> ก่อนจะยิงตายไม่หมดแม็กเลยวะ
ได้ไป เอส เค เอส มาปะ
ไม่น่าเห้าเลย <laughs> เอาปืนพกมา เห้าไปหน่อย
อุ้ย
แต่
โอ้เชี่ยแม่งย่องมันสับไม่เห็น
มีปืนอะไรวะกระบอกไอ้คนเนี้ย ซอง ได้อยู่ลูกซองเอามา เอานี้ไป ทิ้ง หมวกเอ่อแมว ทิ้ง กระเป๋า
คอกม้าคอกม้ามีตัว
มีปืนอะไรอีกปะ
ไม่มีนะ กระสุนเต็มโอเคแต่แม่งกระสุนกระจอกไอ้เหี้ย Reload ไว้ ปืนพกเนี่ย เราจะไปคอกม้าไหมล่ะ
ไปดิ ชีวิตมันต้องเสี่ยง
เรา ไป
เกิดมามันต้องลุยสักครั้ง
มาเร็ว
ขออนุญาตรูทก่อน มีแค่ปืนพกกระบอกเดียว เพื่อเจอของดี เจอดีไงน้องไปไหนไปแล้วเหรอ
เฮ้ย พี่ยิงเหรอ
เปล่า
มีตัวยิงมีตัวยิง
เปล่านะ เราแป๊บไปน้องกำลังไปน้องเราแป๊บหนึ่ง ยิงใหญ่เลยอะ sniper นะใช่ไหม
อุ้ย
เฮ้ยยิงตรงเรายิงตรงเราเลย สู้มันเลยน้องสู้มันสู้มัน เออ
ตรงเข้ามาก็มีอ่ะเราต้องขึ้นฝั่งนี้เราต้องขึ้นฝั่งนี้
สับไข่วะเนี่ย อันนี้ก็ shotgun เหมือนกันนี่หว่า
บอทบอทพี่
เฮ้ยหูฟังไอ้นี่ได้อยู่ โอเคสวย เฮ้ยปืนนี้เนี่ยของดีนะเนี่ย search ก่อน ไม่รู้ว่าเอาแม่งหมดอะ มีแค่นี้แหละ เอาไว้ก่อน ไม่จำเป็น ไปไหนละข้างบนแล้วเหรอขึ้นบนแล้วเหรอ
เฮ้ย ขโมยขโมยพี่วอสองวอสอง วอเจ็ดวอเจ็ด
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอด้วย รอวอเจ็ดด้วย
เข้ามาต้องเข้ามา
มีตัวปะ
เมื่อกี้มันมีคนมีตัวยิงมาแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะ
ชิบหายจะวิ่งฝ่าไว้ก็ไม่ได้ จ้าเอ๋ <laughs> จ้าเอ๋
ชาร์จไหมล่ะนี่ชาร์จไหมล่ะมีระเบิดอยู่อะ
ชาร์จดิ จัดไป
กินยาก่อน
เลขห้า เลขหก ที่ก็มีเหมือนกันระเบิดไอ้น้อง บอกเลยจุดจุดนี้
ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะ
เอาสุด จุดจุดนี้เอาสุดไม่เอาสอง เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ยินเสียงเดินอะ อยู่หูซ้าย
โอ้เจอแล้ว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 
มันอยู่ข้างนอกมันเหยียบไม้อยู่
ตาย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 
สวยสวยสวย อยู่ใกล้ก็มีนะรู้สึกน่าจะมีนะเหมือนเหมือนอยู่ใกล้ๆก็มีเลยอะ
เฮ้ยข้างล่างข้างล่าง
ใช่ไหมใช่ไหม
วิ่งอยู่วิ่งอยู่เห็นไหม วิ่งอยู่วิ่งอยู่กลางถนน
เห็นเห็นเห็น
จะตายแล้วพี่เจ็บหนักแล้ว พี่ไม่เอาปืนกลยิงมันนะ ปืน
<laughs> นี่แบบกลไอ้เหี้ยมาพี่ยิงเองพี่ยิงเอง จัดเองไอ้น้อง เรียบร้อยหน้าแหก เฮ้ยต้องได้อย่างนี้สิวะ
สวยสวยสวย
หน้าแหกหน้าแหก <laughs> นี่แหละกลพี่ไอ้น้อง
สวยเลยสวยเลยพี่ชาย แต่ฝั่งนู้นน่าจะมีตัวอีกนะ
รีโหลด สวย กลพี่กระสุนมันนิดหน่อยเออมันบู๊กันอยู่อะ
ยังได้ยินเสียงปืนอยู่เลย
เดือดอะตรงนั้นคือเดือดมากอะเดี๋ยวพี่ขอไปเก็บปืนมันก่อน
ได้ได้ได้เก็บปืนกลมาก่อน
เออ เอ เค ตัวนี้ เซอร์เร็วเซอร์เร็วเซอร์เร็วไอ้หนู เกาะหมื่นหนึ่งเกาะสองหมื่นเอาเกาะสองหมื่นดีกว่า ทิ้งไป หูฟังเก็บเก็บ หมวกโอเคหมวก แบบเดียวกันเก็บ กระสุนอุ้ย เอ เค สวยสวยเก็บเก็บ ทิ้ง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  ไม่ได้อ่ะมันม้วนเลยไม่ได้ เสียดาย ได้แค่หมวก ไม่เอา เกือบเต็ม ยังอยู่ปะ โหล
หา หาตัวอยู่พี่
ยิงประทานอยู่เหรอ อย่างนัว
หมดแล้วมั้ง ไม่เห็นบอทยิงแล้วอ่ะ
ไอหมอนี่มีพก บ้านไร่เป็นไงบ้าง ปลอดภัยหรือไม่
โล่งพี่ปลอดภัยปลอดภัย ไม่มีศัตรู
เฮ้ย แล้วมันแล้วไอ้ที่นี่มันมาตายอะไรแต่ตรงนี้นะ
ก็ไอตัว
อ๋อนี่ใช่ไหมที่ยิงที่ยิงกับเองใช่ไหม
ใช่ ไอไอตัวที่มันยิงยิงเราทีแรกอะ
อ๋อเหรอ เฮ้ยขอปืนมันดีกว่า อ้าวมันคนละแบบกันเหรออ๋อใช่แบบเดียวกันดีกว่า อ๋อจะเอากระสุนออก ทิ้งไว้หมด เสียงอะไรวะ สัตว์เสียงคนเดินกูว่าอยู่
อุ้ย เดี๋ยวปืนนะ
เออ
กำลังไปกำลังไป
มีตัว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 ยังไม่ตายมันมีเพื่อน ก็ว่าอยู่นึกว่าเสียงใครเดิน
เดี๋ยวเพิ่งชาร์จนะ
มันวิ่งมามันวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาตรงสะพานล่วงโอเคตายหมดสอง
ตายสองใช่ไหม
ฟู เชีย
โอเคสวยสวยสวย
ก็ว่าอยู่เสียงเองเดินมาวิ่งมาต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก ไอ้เหี้ยพอดูจริงเอ้าไม่ใช่เสียงเองนี่หว่าแม่งเสียงใครวะ
เคลียร์ปะ ฝั่งนั้นหมดยัง อุ้ยล่วง
เจ้ากระสุนมันใช้ปืน เอ เค สวย เอ เค มา ยิงไป โหยกระเป๋าใหญ่ขอเลย อืมกดผิด นี่มีกระเป๋าใหญ่ปะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวช้อปปิ้งก่อน โอ้ยเกาะใหญ่ด้วย จะม้วนกระเป๋ายังไงดีวะ มันต้องเอากระเป๋ามาที่ตัวก่อนมันถึงม้วนได้อะ งั้นมันม้วนไม่ได้เลยวะ
ใช่
ทิ้งหูฟังไปก่อนนะเนี่ย ต้องทิ้งเกาะด้วย ไอ้เหี้ยมันกระเป๋าคนละชั้นกันด้วยไอ้เหี้ยประเด็นอะ ดึงไม่ได้ไอ้เหี้ย
โอ้โห ซี พี ยู ร้อนจี่อ่ะ
ม้วนไม่ได้ทำไงดีวะเอ็งม้วนได้ปะวะม้วนให้พี่ได้ปะวะ
ม้วนอันไหน
กระเป๋าพี่น่ะกระเป๋าพี่เนี่ยกระเป๋ากระเป๋าเป้อะ
ตอนนี้น่าจะผมไปหา
ทราเวลน่ะ ทราเวลทราเวลน่ะม้วนให้พี่ได้ปะวะ
พกบอกเดียวก็เฟียได้
เอาหล่ออะ นี่เห็นศพที่พี่นอนอยู่ปะ
เห็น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 
เออกระเป๋ามันอะเอ็งม้วนให้พี่ได้ปะวะแบบดึงเข้ากระเป๋าตัวเองอะ แล้วค่อยม้วนอะ
เลยนะ
ม้วนก่อนแล้วค่อยโยนทิ้งอะ
เมื่อก่อนเราก็โยนทิ้งเหรอมันไม่ไม่น่าได้นะ
เออ
ถ้าทิ้งก็คือ มันก็กลายเป็นกระเป๋าเลยอ่ะ
หรอ ม้วนก่อนแล้วก็เอาแล้วก็เอา
ม้วนแล้วก็ยัดใส่ช่องอื่นน่ะได้อยู่มั้ง
อืม ได้ปะ
อยู่ได้ได้ได้เอียมไม่อยู่ในเอียม
หรอ เจ๋วดิ เฮ้ยเฟี้ยวโอเค ขอบใจหลาย
ใส่ยงบ่า
ๆเอ อ
let's go ไปเราต้องออกกันแล้ว อีกสามนาที เกตจะปิดแล้วถ้าเราออกไม่ทันเราจะติดอยู่ในเกตตลอดไป
ไอ้เหี้ยดูเยอะไอ้สัส
<laughs> โซโล่เลย Solo Level level โซเวอร์
Solo Leveling ไอ้เหี้ยนี่มีอะไรเนี่ย ใครยิงลายอ่ะ
หึ
ใครยิงอะไรอ่ะ
บอทเนาะบอทอยากวัดกระสุนเนาะ เฮ้ย อุ้ยเชื่อ ปืนไม่แม่นหรือปืนไม่ตรงหรืออะไรวะ
โอเคสวย บึ๊บบับ ทองอยู่ฝั่งนั้นใช่ปะ
ได้ละ เราอยู่ฝั่งนี้พี่ เห็นใครใครก็บอก
เองจะนอนกี่โมง
นี่แหละ
จบตอนนี้เหรอ
ใช่ละเพราะว่าผมซักผ้าไว้ไงผมจะไปอันนี้ผ้าแล้วก็
จัด
นอนละ
จัดไป
พรุ่งนี้ค่อยเล่นใหม่
พรุ่งนี้พี่เข้าเช้าอยู่ เร็วกว่าอยู่
ได้เลย เก้า
สายยงบ่ายสายยงบ่ายไอ้หมอนี่น่าสนใจดีฮะ
จัดเลยเด้พี่ชาย
หมุนได้ได้ปะ
ม้วนไม่ได้ ผมม้วนไม่ได้อ่ะของผมมันเต็มแล้วอ่ะ
<laughs> มันหมุนไม่ได้ว่ะไอ้ที่เนี่ยเนาะ
เออมันไม่เหมือนไม่ได้
มันม้วนแบบ มันมันต้องดึงเข้ากระเป๋าตัวเองก่อนถึงม้วนได้ไม่เหมือนโมบายโมบายม้วนได้เลย
อืม
นี่อันนี้คือข้อเสียได้อย่างเดียวที่เราเห็น
เออ Let's go ฟันฟัน สรุปโดนหนัก ปิ้วปิ้วปิ้ว
วิ shotgun โอ้ shotgun ไม่เฟี้ยวเลย เออจะขายได้ไม่เป็นไรมา
ออกที่เดิม คุณหมด